สวัสดีค่ะกาแอมจิยาพรออนไลน์ .com นะคะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ PhotoScape ค่ะ พอดีลง PhotoScape ใหม่แล้วมันเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็น มันไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถเปิดรูปที่เป็นภาษาไทยได้ด้วยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยดูค่ะ มันไม่สามารถเปิดรูปที่เป็นภาษาไทยได้นะคะ เราก็มาแก้โดยการปิด PhotoScape ไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วมาที่ Start นะคะ เข้า Control Panel ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้น แล้วก็มาหาคำว่า Region and Language นะคะ เข้ามาที่เมนูนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ Change System Location ค่ะ ของใครที่ยังไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยซะ กดโอเคค่ะ แล้วคอมพิวเตอร์นะคะ จะให้เรา restart คอมนะคะ เดี๋ยวนี้เลย แล้วก็คลิก Restart Now นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับเข้ามาดูใหม่นะคะ ว่าเป็นยังไง หลังจาก restart เสร็จแล้วก็ลองมาเปิดPhotoScape ดูนะคะ เห็นหรือเปล่า เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูรูปกัน สามารถอ่านโฟลเดอร์ที่เป็นภาษาไทยได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูรูป ที่เป็นชื่อภาษาไทยกันนะคะ ว่าเปิดได้หรือเปล่า นี่นะคะ รูปชื่อกาแอม เปิดได้นะคะ แสดงว่า โอเคค่ะ PhotoScape ใช้ได้แล้ว ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ วันนี้กาแอม Jiyaporn online .com ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ